ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาสวนบ้านปราดตั้งอยู่บ้านป่างอิ้วหมู่ 3 ตำบลแม่ทะลบ อำเภอ Chaiprakarn จังหวัดเชียงใหม่ โคกหนองนาสวนบ้านปราด มีนายกรันอัธบุญและนางธัญรัตน์สุทธิรักษ์เป็นวิทยากรให้ความรู้ในด้านต่างๆประจำแหล่งเรียนรู้โคกหนองนาสวนบ้านปราด โคกหนองนาสวนบ้านปราดมีองค์ความรู้ต่างๆมากมายตามแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งสามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เชิญรับชมได้เลยค่ะ การปลูกข้าวอินทรีย์
การปลูกข้าวอินทรีย์คือการปลูกข้าว โดยไม่พึ่งพาสารเคมี โดยใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกน้ำหมักชีวภาพจากธรรมชาติ ทำให้ข้าวที่ได้ปลอดภัย ต่อผู้บริโภค และยังช่วยรักษาสุขภาพของผู้ปลูกเองอีกด้วยนอกจากนี้ยังช่วยฟื้นฟูดิน เพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีในแปลงนา เป็นการผลิตอาหารที่ปลอดภัยและยั่งยืน
ซึ่งขั้นตอนการปลูกข้าวอินทรีย์ก็จะเริ่มจากการเตรียมพื้นที่นาการไถพรวนดินการเตรียมพันธุ์ข้าวเลือกพันธุ์ข้าวที่เหมาะสมกับพื้นที่เช่นข้าวสันป่าตองข้าวแม่โจ้มีการเตรียมดินและปุ๋ยใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยพืชสดหรือน้ำหมักชีวภาพแทนปุ๋ยเคมีหลีกเลี่ยงการใช้สารฆ่าแมลงหรือสารกำจัดวัชพืชความรู้เกี่ยวกับการหว่านหรือดำนาการดูแลระหว่างการเจริญเติบโตการใช้น้ำหมักสมุนไพรสำหรับไล่แมลงการกำจัดวัชพืชด้วยการคลุมดินมีการเก็บเกี่ยวเมื่อข้าวสุกเต็มที่ใช้เคียวเกี่ยวด้วยมือตากข้าวให้แห้งก่อนเก็บเข้ายุ้ง การทำคลองไส้ไก่ การเลี้ยงปลาในนาข้าวเป็นภูมิปัญญาเกษตรผสมผสานที่มีมาตั้งแต่อดีตซึ่งในปัจจุบันถูกนำมาประยุกต์ใช้อย่างแพร่หลายช่วยควบคุมศัตรูพืชตามธรรมชาติปลากินแมลงที่เป็นศัตรูของต้นข้าวช่วยลดการใช้สารเคมีและยาฆ่าแมลงในนายังสามารถจับปลาไปจำหน่ายหรือบริโภคในครัวเรือนเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้ดินและน้ำมูลปลาเป็นปุ๋ยธรรมชาติช่วยบำรุงต้นข้าวและเพิ่มจุลินทรีย์ในดินระบบนิเวศของนาจะสมดุลมากขึ้นลดวัชพืชในนาข้าวปลาจะกินสาหร่ายและพืชน้ำทำให้ไม่ต้องใช้แรงงานหรือเครื่องมือกำจัดวัชพืชมาก การปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง
การปลูกต้นไม้หลากหลายชนิดในพื้นที่เดียวกันแบ่งประเภทของต้นไม้ออกเป็น3ประเภทหลัก ซึ่งให้ประโยชน์รวมกัน4ด้านป่า3อย่างได้แก่ป่าไม้กินได้ป่าไม้ใช้สอยป่าไม้เศรษฐกิจประโยชน์4อย่างที่ได้รับได้อาหารยั่งยืนได้ไม้ใช้สอยสร้างรายได้และยังช่วยอนุรักษ์ดินน้ำและสิ่งแวดล้อม
ผลิตภัณฑ์โคกหนองนาสวนบ้านปราดมีหลากหลายดังต่อไปนี้ ผลิตภัณฑ์จากข้าวอินทรีย์ ผลิตภัณฑ์จากใบมะพร้าว เมี่ยงคำสมุนไพรจากดอกบัว ผลิตภัณฑ์จากซองกาแฟ ผลิตภัณฑ์ทอเสื่อกก กล้วยอบพลังงานแสงอาทิตย์ ผลิตภัณฑ์จากกล้วยน้ำว้าและอื่นๆอีกมากมายเชิญเลือกชมได้ที่โคกหนองนาสวนบ้านปราด สนใจติดต่อสอบถามได้ที่โคกหนองนาสวนบ้านปราดนะคะ